Hit to the Scent สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาเล่าถึงแบรนด์ niche คนไทยอีกแบรนด์จากร้าน Rebellion Lab and Perfume Bar นะคะ กลิ่นนี้มีชื่อว่า Roast in the City ค่ะ กล่องมีความ handmade แล้วก็มีความน่าสะสมเหมาะสำหรับ Perfumer Collector มาก ๆ เลย กลิ่นนี้มาจากบ้าน Siam หนึ่งเก้าสองแปด ค่ะ อยู่ในลาย Voyager นักเดินทาง สุคนธกรคือคุณณัฐเวชศาสตร์เจ้าของแบรนด์นะคะ แล้วก็เป็นหุ้นส่วนของร้าน Rebellion Lab and Perfume Bar ที่อยู่ตรง Dragon Town จุฬาห้าด้วยค่ะ เดี๋ยวจะ insert รายละเอียดรอบๆกล่องขึ้นตรงหน้าจออีกทีนึงนะคะ มาลองสเปรย์กันเลย แค่สีอ่ะก็พอจะไกด์ได้แล้วไหมคะว่ากลิ่นนี้น่าจะเป็นโทนไหน คือสีคือใช่เลยเป๊ะมาก อื้อหือ สเปรย์ฟุ้งแบบฟองฝอยละเอียดมากทุกขวดเลย ฝาขวดก็เป็นแบบเป็นไม้เหมือนอารมณ์แบบว่าจุกขวดไวน์ที่เป็นทรงลูกบาศก์อะค่ะ เปิดมานี่คือตามสีเลยค่ะ เป็นกลิ่นกาแฟอะ มีความคั่วหน่อยๆ แต่มันให้อารมณ์แบบผงกาแฟที่ชงลงไปในน้ำซะมากกว่าผงกาแฟดำอะค่ะ แต่เป็นกาแฟที่มีเอกลักษณ์ไทยๆ เพราะว่ามันใส่ความเป็นดอกไม้น่ะ ดอกไม้มันก็จะเป็นดอกไม้โทนสีเหลืองปนสีขาว มันนึกไปถึงพวกกลุ่มดอกกระดังงา ลีลาวดี ทำนองนั้นค่ะ แล้วนอกจากตัวผงกาแฟที่ละเอียดชงมาแล้วเนี่ย มันยังกลั้วมากับผงโกโก้ที่เจือกันมากลมกล่อม มันไม่ได้ให้อารมณ์มอคค่านะ เพราะว่ากลิ่นของโทนกาแฟกับโน้ตโกโก้มันเหมือนแยกกันอะมันไม่ได้กลืนกันไป แล้วมันก็ห้อมล้อมไปด้วยมวลหมู่ดอกไม้โทนสีเหลืองขาว มีกระดังงาเป็นนางเอกหลัก ให้นึกถึงภาพ ใครก็ได้ หญิงชายคนไหนก็ได้ นั่งอยู่ในร้านกาแฟที่เป็นโซน local อ่ะ เป็นสไตล์แบบ local หน่อยในทางแถบภาคเหนือ อาจจะนึกถึงแบบร้านกาแฟในปาย ในเมืองปายแม่ฮ่องสอนน่ะนะคะ ฤดูไหนก็ได้ ถ้าใส่ใส่ในฤดูร้อนจำกัดจำนวนสเปรย์ just only one spray เนี่ย มันก็จะเพิ่มความสดสดชื่นให้กับคุณ เพิ่มความแบบตื่นอะให้กับคุณ โดยที่ไม่ต้องกินกาแฟ แต่ถ้าเป็นหน้าฝนหรือหน้าหนาว มันก็จะทำให้ อารมณ์ของวันนั้นอะมันอบอุ่น warm คือ มันเปลี่ยนไปตามฤดูกาลได้เลยค่ะ เป็นกลิ่นที่ตอนแรกจะคิดว่าจะใช้ในหน้าร้อนได้ไหม ปรากฏว่าใช้ได้ แต่ว่าใช้แค่สเปรย์เดียวนะ เคยใส่ไปทำงานจริงอะ ในเมืองเนี่ยแหละ แล้วก็ ไม่ได้รบกวนคนรอบข้างเลยค่ะ และกลิ่นก็ตีขึ้นมาให้รับรู้ได้ตลอดทั้งวันเลย อ่า ยังพูดไม่จบขอกลับมาเล่าภาพก่อน นั่งอยู่ในร้านกาแฟที่เป็นโซน local แถวแบบอาจจะเป็นแม่ฮ่องสอนนะ ในเช้าวันนั้นเนี่ย บนโต๊ะกาแฟอ่ะ เขาถือแก้วกาแฟอยู่ใช่ไหม ตรงโต๊ะกาแฟตรงหน้า มีแจกันดอกไม้ที่ปักดอกกระดังงา แซมดอกมะลิ วางไว้อยู่ แล้วกลิ่นมันก็จะค่อยๆโชยอบอวลมาห้อมห้อมล้อมรอบตัวเราอะ ในขณะที่กาแฟกับโกโก้ก็ยังแข่งกันทำงานแบบไม่มีใครยอมใครเลยนะ กาแฟของบ้านนี้เขาจะไม่ได้แบบเป็นกาแฟคั่วเมล็ดกาแฟเพียวๆแบบว่า สดคลีนอะ มันจะกลมกล่อมกันมาที่มีความดอกไม้แทรกอยู่ในนั้น เออ เรายังไม่ไม่ค่อยได้เจอกลิ่นของแบรนด์ไหนทำดอกไม้ใส่เข้ามาในกาแฟได้ ได้กลมกล่อม เหมือน Voyager นะคะ มันเป็นกลิ่นที่ถ้าดมเผินๆน่ะค่อนข้างจะ linear เหมือนมันจะไม่ค่อยซับซ้อน เพราะว่าคุณจะได้กลิ่นกาแฟ แซมโกโก้ แล้วก็มีดอกไม้โทนเหลืองขาวอะกลั้วมาตลอดอะตั้งแต่ต้นจนจบเลยอะ ยกเว้นว่า มันจะมีอยู่วันหนึ่งเราใส่นอนใช่ไหม พอกำลังจะตื่นขึ้นมารู้สึกเหมือนได้กลิ่นเครื่องเทศเผ็ดปลาอบอวนอยู่รอบกายอะ นึกว่าใส่น้ำหอมผิดกลิ่นอะไรมา เพราะว่าเมื่อคืนอะก่อนจะเอนตัวลงนอนยังได้เป็นกลิ่นกาแฟ ที่อบอวลไปด้วยดอกไม้อยู่เลยอะพอตื่นมากลายเป็นมีความเผ็ดปลา เออกลายเป็นว่าเขาก็แทรกความซับซ้อนของมันด้วยโทนเครื่องเทศที่แอบมาเนียนๆ เหมือนจะทำให้เราไม่ได้รู้ตัวแล้วก็แล้วแต่ตำแหน่งในการสเปรย์ด้วย อย่างคืนที่เรา ได้รับกลิ่นเครื่องเทศเผ็ดปลาเนี่ยเราสเปรย์ลงลงบนสีข้าง แต่ว่าวันที่ออกไปใช้งานจริงข้างนอกในตอนกลางวันเนี่ยเราสเปรย์แค่ตรงเอ่อตรงข้อพับแขนแค่สเปรย์เดียวเท่านั้นเองค่ะ แล้วพอดีวันนั้นนะเหมือน layer กลิ่นอื่นอะไปที่ข้อพับแขนอีกข้างมันเลยอาจจะทำให้ไปกลบกลิ่นเครื่องเทศเผ็ดปลาของเขา ไปสักเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของโน้ตที่เขาระบุเอาไว้ลงบนกล่องค่ะ น้ำหอมของคุณนัทเวชศาสตร์เนี่ยค่อนข้างจะไม่ต้องไปค้นหาข้อมูลอะไรให้ยาก เพราะว่าเขาจะลงรายละเอียดโน้ตโน้ตกลิ่นน่ะแล้วก็แบ่งเป็น top middle base อ่ะให้เราได้อ่านรายละเอียดอ่ะอยู่บนกล่องหรือบางทีก็ไม่แน่ใจว่าบางบางขวดก็จะมีอยู่บนขวดด้วยหรือเปล่านะ แต่ว่าโดยรวมอ่ะทุกกลิ่นอ่ะจะมีอยู่บนกล่องของเขา โดยเฉพาะลาย Voyager อะค่ะ top note ของเขาเนี่ยเอ่อจะมี coriander bergamot peach petitgrain pink pepper hazelnut lemon ตัวพวก peach hazelnut lemon เนี่ย มันคงเป็นกลิ่นที่แทรกอยู่ลึกๆอ่ะ เพราะว่าเราไม่ได้จับกลิ่นโน้ตพวกนี้ได้ชัดเจนนะ แต่กลิ่นพีชอะเราว่ามันคงไปรวมกับอีแลงอีแลงในใน middle note ถัดไปอ่ะทำให้กลิ่นมันค่อนข้างกลืนลงไปกับดอกไม้สีเหลืองสีขาว ส่วนพวกตัวผักผักรากผักชี petitgrain pink pepper มันกลายเป็นว่าความเผ็ดป่ามันน้อยมากในช่วงตอนเปิดอะแต่ว่ามันค่อยไปชัดตอน base note ค่ะ Middle Note มี Coffee โกโก้ Hay Jasmine Mate Orange Blossom Rose อีแลงอีแลง อย่างที่บอกอีแลงอีแลงกระดังงาเนี่ย เป็นนางเอกหลักของกาแฟถ้วยนี้ กาแฟถ้วยเก่าใบนี้ มันเป็นความหวานของดอกไม้สีเหลืองที่มีมะลิมาแซมนิด ดอกส้มมาแซมหน่อย แล้วก็สอดผสานไปกับผงโกโก้ผงกาแฟ นวลเนียนเป็นแบบหวานนวล แล้วก็มีความเป็นแบบฝุ่นฝุ่นกาแฟฟุ้งๆอยู่รอบแก้ว เหมือนแบบดอกไม้ที่ปักลงไปในแจกัน ที่ตั้งอยู่ตรงหน้าคนที่จิบกาแฟอยู่ในคาเฟ่โซน local ท้องถิ่นนะคะ ส่วนกลิ่นดอกกุหลาบ กับหญ้าฟางอะไรพวกนี้มันน่าจะซ้อนอยู่เป็นฉากหลังลึกๆเลย เพราะว่าเราจับได้ไม่ไม่ได้ชัดเจนนะคะ Base note มี Amberwood คาราเมล cedar Peru balsam vetiver Base note เนี่ยเอ่อตัวคาราเมลอ่ะมันน่าจะมาเสริมความหวานที่สอดรับไปกับอีแลงอีแลงกระดังงา แต่ว่าไม่ได้กลิ่นแบบเป็นคาราเมลคาราเมลป๊อปคอร์นชัดเจน เหมือนน้ำหอมขวดอื่นที่เราเคยเห็นโน้ตคาราเมลนะ นอกนั้นเนี่ยกลิ่นไม่ได้ชัด กลิ่นโทนไม้ก็ไม่ได้ชัด เพราะว่าถูกกาแฟอ่ะกับดอกไม้กระดังงากลบไปหมดเลยค่ะ กลายเป็นว่า base note อ่ะเราได้กลิ่นเผ็ดป่ามากที่สุด ไม่รู้เป็นเพราะว่าเป็นตัวเปรูบัลซัมหรือเปล่า ไปผสมกับ pink pepper ใน top note พอฉีดตรงสีข้างอ่ะมันกลายติดมาจนถึง base note เลยค่ะ ก็ทำนองนี้อย่างที่บอกกลิ่นเนี้ยโดยรวมจริงๆถ้าไม่สังเกตจริงๆอ่ะมันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะ linear ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากเพราะว่าจะเป็นกาแฟโกโก้อะที่มีกาแฟสัดส่วนกาแฟมากอาจจะมากกว่าสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โกโก้สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดอกไม้อ่ะ ดอกลีลาวดีดอกมะลิอ่ะมันซ้อนอยู่เบื้องหลังอ่ะสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ คือแบบ เจ็ดสิบ ห้าสิบ มันก็เกินร้อยเนาะแต่ว่ามันเหมือนแบบเหลื่อมล้ำ intersect กันอยู่อะ นั่นแหละกลิ่นเด่นมีอยู่แค่นั้นเป็น coffee yellow floral แล้วก็ ติด oriental ปลายๆอะค่ะ ให้คะแนนความ unique กันกลิ่นนี้เราให้ไปเลย สิบ เต็ม สิบ ด้วยความเป็นกาแฟกลั้วดอกไม้ โทนลีลาวดีกระดังงา ทำให้กลิ่นนี้ค่อนข้าง แตกต่างและมีลายเซ็นของตัวเองอะค่ะ เมื่อเทียบกับกลิ่นกาแฟที่อาจจะเน้นกาแฟคั่วอื่นๆนะคะ ในแง่ของความซับซ้อนเนี่ยเราให้ไป เจ็ด เต็ม สิบ เพราะว่าถ้าไม่ตั้งใจดมดีๆก็อาจจะได้แค่กลิ่นกาแฟปนโกโก้แล้วก็ดอกไม้สีเหลืองขาว ตั้งแต่ต้นจนจบไม่เปลี่ยนแปลงเลย แต่ถ้าตั้งใจดมอ่ะแล้วก็อาจจะฉีดสเปรย์ตำแหน่งอื่นให้มันกระจายนิดนึง ก็จะมีความเผ็ดปลาของเครื่องเทศ มันจะเป็นโทน oriental ที่ไม่กระหึ่มมากอ่ะ ค่อยๆชัดขึ้นในช่วง base note อะค่ะ ก็เลยให้คะแนนสัก เจ็ด เต็ม สิบ ในแง่ของการติดทนก็ สิบ เต็ม สิบ มีร้อยให้ร้อย มีพันให้พัน ข้ามวันข้ามคืนแน่นอน ด้วยความอานุภาพกาแฟเอง และยังแถมดอกไม้สีเหลืองขาวเข้าไปอีก ถ้าไม่ซักผ้าก็อาจจะอยู่เป็นอาทิตย์ได้ การกระจายเนี่ย ก็ น่าจะ สิบ เต็ม สิบ แหละ เรายังไม่ได้รับ feedback อะไรจากคนรอบข้างนะ แต่สันนิษฐานจากการที่กลิ่นมันโชยเตะจมูกโดยที่ไม่จำเป็นต้องตั้งใจดมอ่ะ จะลืมแค่ไหนมันก็มา ทั้งดอกไม้สีขาวที่อวนๆมา แล้วก็กลิ่นกาแฟผสมโกโก้แบบผงๆอ่ะ มันแตะจมูกตลอดทั้งวันเลยอ่ะ เรา คาดการณ์ว่ามันน่าจะถึงร้อยเมตร ส่วน โอกาสการใช้งานหรือ versatile เราให้ไปประมาณ เก้า เต็ม สิบ ใช้ได้เกือบทุกสถานการณ์เป็นกลิ่นยูนิเซ็ก วัยไหน วัยเรียนมหาลัยขึ้นไปอ่ะก็ใช้ได้แล้ว เพราะว่าถ้า น้องวัยมัธยมจะใช้มันก็อาจจะไปเตะจมูกคุณครูอาจารย์เพื่อนๆผู้หลักผู้ใหญ่มากเกินไปเนาะ แต่ถ้าเข้ามหาลัยแล้วจำกัดจำนวนจำนวนสเปรย์ใช้ถูกกาลเทศะตามฤดูกาล ก็ใช้ได้ค่ะไม่ติดเลย แต่แค่ตัดออกไปอย่างเดียวคือใส่ออกกำลังกายกลางแจ้งที่เหงื่อออกเยอะๆอ่ะอาจจะไม่ค่อยปลอดภัยกับกลิ่นกาแฟที่ค่อนข้างนวลๆอวนๆไปด้วยดอกไม้ค่ะ แต่สำหรับการใส่ท่องราตรีใส่ไปเที่ยว casual ตอนกลางวัน ใส่ไปออกงาน ออกงานจริงจัง ออกงานแฟนตาซีอ่ะมันมีลายเซ็นและเอกลักษณ์ที่ทุกคนจะต้องน่าจะ draw attention คนอื่นได้อ่ะ เป็นกลิ่นที่ โอกาสการใช้งานเกือบครอบคลุมทุกสถานการณ์แค่ตัดการออกกำลังกายที่เหงื่อออกเยอะๆออกไปแค่นั้นเองค่ะ ใครเคยใช้กลิ่นนี้แล้วได้ผลลัพธ์เป็นยังไง เอามาแชร์กันในคอมเมนต์ได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปค่ะ แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปถัดไป คลิปนี้สวัสดีค่ะ
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜 로 너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까? 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸. 우리 오늘은 또 어떻게 지낼까? 너를 바라만 보고 있어도 좋아.